เอาละครับ เดี๋ยวเรามาสรุปอัปเดตกิจกรรมสัปดาห์นี้นะครับ ของตัว patch note เนาะนะครับ ก็บอกว่ารอบนี้มีของใหม่ใหม่ๆ จริงๆเลยก็เป็นตัวศักยภาพหน้าสองนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดติดตามและสามารถส่ง seed เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์เกมนี้ด้วยนะครับ โอเค ไปครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นเกมที่ต้องปล่อยบอทปล่อยฟาร์ม auto เอ เอฟ เค ไว้ วันนี้ผมมีตัวช่วยมานำเสนอ นั่นก็คือแอป UgPhone แอป Cloud Phone ที่เปรียบเสมือนมีมือถืออีกเครื่องนึง ไม่ต้องพกพานะครับ ไม่ต้องชาร์จแบต แล้วก็ไม่ต้องเปิดไว้ให้แบตเสื่อม ก็สามารถเล่นเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Mobile Cabal Mobile รวมถึงเกมอื่นๆที่เราต้องปล่อยบอท เอ เอฟ เค ไว้ก็สามารถเล่นได้ และบอกเลยว่าแอปนี้ราคาถูกมากเพียงแค่ สองร้อยกว่าบาทต่อเดือนนะครับ รวมถึงถ้าใส่โค้ดส่วนลดก็สามารถลดได้อีกนะครับ จัดเลย
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับ ร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ อาร์ วี พับจี หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
สวัสดีครับพบผม RLeng GiMiNG นะครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูสรุป patch note กันว่าสัปดาห์สัปดาห์นี้เนาะมีกิจกรรมอะไรเข้ามาบ้างเนาะนะครับ บอกเลยว่ารอบนี้มีเกี่ยวกับการพัฒนาตัวละครด้วยนะครับ โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัว patch note รวมกันดีกว่านะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้เนาะ ก็มีกิจกรรมกิจกรรมทั้งหมด สิบ รายการนะฮะ แล้วก็เริ่มซีซั่นคูเซกใหม่เลยนะครับ ก็แปลว่าเดี๋ยววันพุธนี้เราจะได้เริ่มสู้ในคูเซกเลยนะครับ แล้วก็มี World Content นะครับ จับคู่ใหม่นะครับซีซั่นห้าสามารถดูได้ที่ ลิงก์หน้าเพจได้เลยนะครับ กดหน้าเพจได้เลยแต่ว่านะครับผมเนาะเขาจะมีประกาศอยู่นะครับ คู่เด็ดๆก็จะเป็น หนึ่งศูนย์สี่ เจอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง อันนี้แหละนะ นะครับ ที่เหลือก็อันนี้ไม่แน่ใจ แต่เซิร์ฟผมน่าจะฟาร์มสบายอยู่เนาะก็คู่นี้เลยนะครับ น่าจะเดือดนะครับ ได้ดูแน่ เนาะแล้วก็ต่อมานะครับ จะเป็นตัวเพิ่มศักยภาพหน้าสองนะฮะก็บ้านเราตอนนี้มีแค่หน้าเดียวนะครับแต่ของเกาหลีตอนนี้มีสี่หน้านะครับ แต่ของบ้านเราเดี๋ยวจะเพิ่มหน้าสองเข้ามาให้นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวนี้เลย stat ได้อะไรบ้างเอามาดูตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นตัวต้านสถานะผิดปกติ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้านนะครับ debuff สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นลด damage นะครับ แล้วก็อันนี้สุดท้ายไม่แน่ใจ นะครับ ขออภัยเนาะ เท่านี้ แล้วก็มีพวกเกี่ยวกับ ค่าแม่นนะครับหนึ่งแต้มนะครับ ฝั่งนี้เส้นนี้ค่าแม่นหนึ่งแต้ม อันนี้ป้องกันนะครับหนึ่งแต้มแล้วก็ damage พื้นฐานทั้งหมดเลยรวมแล้วมีทั้งหมดหกแต้มเนาะนะครับอืมประมาณนี้ครับ ที่เหลือเป็นพวก ป้องกันสถานะผิดปกติกับป้องกัน debuff นะครับช่องละ ศูนย์จุดห้า นะครับ ประมาณนั้นนะฮะอันนี้คือหน้าที่สอง ส่วนของที่ใช้ในการอัปเกรดการ craft อะไรพวกนี้ใช้อันเดิมเนาะใช้อันเดิม อันเก่ามันจะอันละคลิกละสิบใช่ไหมหน้าสองก็คลิกละสิบเหมือนกันนะครับใช้ตัวเดิมเลยเนาะก็อันนี้ ย่อยของฟ้านะครับ tier หนึ่ง tier สองนะครับแล้วมันจะได้ตัวนี้แล้วก็เอาไป craft เป็นตัวเม็ดตัวนี้ได้นะนะครับเหมือนกันเลยนะครับเหมือนอันเก่าอ่ะนะครับตอนนี้ก็ราคาของฟ้าพุ่งขึ้นไปแล้ว นะฮะ แหลกไหม กระตุกไหมเนี่ยอืม นะครับโอเคแล้วก็เพิ่มคอลเลกชันยัดสมุดอีกหกรายการนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันต่อเนาะก็กิจกรรม mission นะครับก็เป็นเกี่ยวกับการทะลวงศักยภาพหรือว่าการทำตัวศักยภาพนั่นแหละนะครับสามสิบครั้งแล้วก็ตัวเปิดใช้งานขอบเขตแห่งการบิน วี หนึ่ง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับของรางวัลที่ได้ก็ตัวเป็นคิตตันที่เป็นตัวศักยภาพนั่นแหละและรางวัลใหญ่นะครับจะเป็นชิ้นส่วน นะครับแห่งธาตุส่องแสงนะครับซึ่งอันนี้จะเอาไปเล่นในกิจกรรมของธาตุนะที่มันเดี๋ยวจะมีหน้าแยกใหม่อีกทีนึงนะครับแล้วก็กิจกรรมทั่วไปนะครับพวกหินพลังเวทนะ นะครับอืมแล้วก็ ตัวนี้อันนี้รอบนี้จะเป็นเกี่ยวกับสุ่มธาตุนะครับผสมธาตุเนาะกิจกรรมกาชานะฮะก็มีสองรายการให้ทำเนาะแล้วก็ได้ตัวแก่นแพรวๆก็เอาไปใช้ในกิจกรรมธาตุอีกเดี๋ยวมีอีกหน้าหนึ่งนะฮะแล้วก็มีเรื่องของแปรธาตุก็คือสุ่ม สุ่มธาตุสีธาตุตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะนะครับตัวนี้ร้อยครั้งนะครับ อืม แล้วก็มีตัว อืม ดัดแปลงธาตุก็คือสุ่มออฟธาตุใหม่นะฮะยี่สิบสี่ครั้งก็แจกเป็นตัวหินที่ใช้ในการสุ่มออฟนั่นแหละนะฮะอืมตัวเนี้ย ดัดแปลงธาตุเนาะใช้หินตัวนี้นะครับ ยี่สิบสี่ครั้งแล้วก็ได้รางวัลเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็กิจกรรมทั่วไปนะฮะเกี่ยวกับกิลนะครับได้ไปคำสั่งกิลอีก สิบรายการนะฮะแล้วก็รอบนี้นะครับใบคำกิจกรรมกิลกลับมาอีกครั้งด้วยนะ quest กิลเก้าสิบเก้าครั้งนะครับได้ เหรียญกิลห้าร้อยนะครับกลับมาอีกแล้วนะฮะแล้วก็ต่อมานะครับกิจกรรมธาตุเสริมมาจากเมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะฮะเมื่อกี้บาง quest บางกิจกรรม mission นะครับก็จะแจกเป็นพวกแต้มต่างๆที่เอามาแลกตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็สุดท้ายแล้วแต้มที่เอามาแลกนะครับเอามาแลกเป็นพวก ของต่างๆได้นะครับรางวัลใหญ่ก็คืออ่าได้ธาตุตำนานนะครับหนึ่งอันนะครับอ่าแลกได้ทั้งหมดห้าอันต่อเซิร์ฟเวอร์นะครับถ้าเป็นคำนี้จริงๆถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือโยก ไอ ดี นะครับแลกซ้ำได้ เนาะ ถ้ามันมีขายใน shop เขาบอกแล้วว่าไอ้ของที่ใช้แลกพวกนี้นะครับมีขายในร้านค้าในเกมก็คือ shop นั่นแหละแล้วก็ mission นะฮะ พี่ตาลก็อาจจะโยก ไอ ดี นะครับแล้วก็แลกซ้ำได้นะครับสูงสุดให้ได้ห้าอันต่อเซิร์ฟเวอร์นะครับที่เหลือเป็นล็อกตัวละครนะฮะก็ลองดูนะครับอันนี้คือกิจกรรมตัวเสริมธาตุนะครับตัวเกี่ยวกับธาตุนะครับที่เสริมเข้ามานะฮะ เนาะจับคู่โลกก็ดูหน้าเว็บได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนี้นะฮะก็นิดๆหน่อยๆนะฮะ ซึ่งศักยภาพเองหน้าหนึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำเนาะแล้วก็รอบนี้ พวก อุปกรณ์ฟ้านะครับ ก็ลองซื้อใครจะทำก็ซื้อเก็บไว้นะครับ มาย่อยนะฮะแล้วก็โมริออนเกี่ยวธาตุก็ราคาอาจจะขึ้น ก็ได้นะครับ ก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามและสามารถส่ง seed เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์เกมนี้ด้วยนะครับ โอเค งั้นขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ